สวัสดีครับเพื่อนๆในคลิปนี้ผมก็จะมาบอกเทคนิคการแก้ปัญหาเราลงคลิปวิดีโอนะครับในแอป kinemaster นะครับและจะเป็นแถบสีดำนะครับเหมือนที่เราเห็นนะครับ ผมก็จะมีขั้นตอนในการทำนะครับง่ายๆนะครับ โดยเริ่มแรกนะครับ พอเราเข้ามาในแอป kinemaster แล้วนะครับ เราก็จะมีภาพเฟรมวิดีโอหลักหรือว่าเป็นรูปภาพนะครับ ทีนี้พอเราได้นำเอาวิดีโอเข้ามานั้น จะเป็นแถบดำนะครับ อันนี้นะครับตัวอย่างนะครับ ผมกดที่ layer นะครับ เพื่อที่จะดึงวิดีโอเข้ามานะครับ แล้วก็เลือกวิดีโอนะครับ ผมเลือกคลิปนี้เพื่อนๆก็จะสังเกตเห็นว่าแถบคลิปวิดีโอที่เราเห็นตอนนี้ก็คือจะเป็นแถบสีฝั่งนี้นะครับ จะเป็นแถบสีดำ แล้วก็ที่ layer ตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นแถบ เป็นแถบสีดำนะครับ ก็หลักการง่ายๆนะครับ ให้เรานั้นไปติ๊กที่ layer ของคลิปวิดีโอที่เราได้ นำเข้ามานะครับ แล้วก็ให้เราไปเลื่อนที่เมนูฝั่งขวามือนะครับ แล้วก็เลือกตัวนี้นะครับ เลือกตัวแปลงไฟล์นะครับ ตัวตัวนี้นะครับที่อยู่ข้างบนข้อมูลเนี่ยนะครับ แล้วก็ให้เพื่อนๆนั้นติ๊กไปทีหนึ่งนะครับ มันก็จะ ทีนี้ทางแอปก็จะถามว่าก็จะเด้งขึ้นมาว่าแปลงไฟล์นะครับ ก็ให้เรานั้นติ๊กที่แปลงไฟล์นะครับ ตรงนี้อาจจะใช้เวลาสักพักหนึ่งนะครับ เพราะว่าการแปลงไฟล์อาจจะขึ้นอยู่กับความยาวของคลิปด้วยนะครับ โอเคนะครับ พอเราแปลงไฟล์เสร็จแล้วนะครับ คลิปวิดีโอที่เป็นแถบดำๆเมื่อกี้ก็จะกลายเป็นคลิปวิดีโอที่ปกตินะครับ ให้เราติ๊กถูกนะครับ แล้วก็ลองกดเล่นดูนะครับ
ในคลิปนี้ผมก็ ครับสวัสดีครับในคลิปนี้ผมก็จะมาสอน
อันนี้ก็จะเป็นเทคนิคง่ายๆนะครับ ของการแปลงไฟล์ข้อมูลหรือว่าคลิปวิดีโอหรือว่ารูปภาพครับ เวลาเรานำเข้า คลิปวิดีโอนะครับ มาซ้อนหรือว่ารูปภาพมาซ้อนในแอป kinemaster นะครับ อันนี้ก็เป็นเทคนิคง่ายๆนะครับ หากคลิปนี้มีประโยชน์เพื่อนๆก็อย่าลืมกดแชร์ และก็กดไลค์ กด subscribe ช่อง Yasee Tv ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ ขอบคุณครับ